ใครอะ
โจร
เข้ามาได้ไงอะ
งัดเข้ามาไง
มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ง่ายมากเลยเหรอ
มาก
ใช่ งั้นลองเปลี่ยนมาใช้กุญแจ solex ดูสิครับ เพราะเรามีระบบล็อกเคสที่แข็งแรงแบบนี้ เราไปงัดดูครับ
งัดไม่ได้
เพราะแกนล็อกหนาหมดกังวลเรื่องการโจรกรรม ส่วนคุณขาดคนดูแลครับ มาต่อกันครับ ถ้าคุณเลือกใช้กุญแจ solex ชีวิตคุณจะสะดวกมากยิ่งขึ้น ด้วยระบบกุญแจ Key Alive ดอกเดียวจบ ประหยัดเวลาปลอดภัยหายห่วง อย่าลืมกุญแจคุณภาพต้อง solex เท่านั้น